สวัสดีนะคะ ก็นะที่โชว์ก็คือดอกไม้ เป็นดอกกล้วยไม้แสนสวยนะคะ ดอกกล้วยไม้เขาสวยตามธรรมชาตินะคะ ดอกกล้วยไม้หรือว่าดอกไม้ต่างๆ มีความสวยเป็นเอกลักษณ์ของเขาเองนะคะ ก็เหมือนผู้หญิงเรานี่แหละ ผู้หญิงเราทุกคนก็มีความสวยในแบบของตัวเองนะคะ แต่ว่าก็นะ ผู้หญิงไม่อยากหยุดสวยนะคะ เคยคิดกันบ้างไหมคะว่า เอ๊ะ พูดถึงเรื่องคิ้วกันนะคะ เอ๊ะ ทำไมคิ้วฉันหนา ทำไมคิ้วฉันบาง โอ๊ย ฉันเสียเวลาในการเขียนคิ้วจังเลย มาค่ะ วันนี้เราจะมาแก้ปัญหากันสำหรับคนคิ้วหนา หรือคนคิ้วบางนะคะ แล้วก็ที่สำคัญแต่งหน้าง่ายมากนะคะ ตั้งแต่มีเขามานะคะ ไปค่ะ before and after นะคะ คิ้วเมื่อ สิบ ปีก่อนนะคะ ทรงคิ้วนะคะ แล้วก็คิ้วณปัจจุบันนะคะ ไม่พูดมากนะคะ ไปค่ะ ไปทำคิ้วถาวรกันค่ะ ไปสักคิ้วที่มีมิตินะคะ ไปทำกับพี่คนหนึ่งนะคะ ซึ่งทุกวันนี้เขาเป็นยูทูบเบอร์คนดังนะคะ จะใครที่ไหนล่ะคะใน แอล เอ ก็คุณแม่อินเตอร์ใน แอล เอ ไงคะ พี่ธัญญานะคะ ไปทำเราไปทำกับพี่ธัญญามานะคะ เมื่อไม่กี่ปีที่แล้วนะคะ ฝีมือแล้วก็เรื่องราคาดีงามนะคะ แล้วก็ถ้าไม่พอใจยังไง ก็มีแก้ให้อีกหนึ่งรอบนะคะ ของเราเราก็ไปเติมนิดนึงก่อนที่จะกลับเมืองไทยนะคะ พี่ธัญญาน่ารักใจดีนะคะ สถานที่ก็สะอาดสะอ้าน มาดูกันเลยค่ะว่าวิธีการทำจะเป็นยังไงนะคะ ตามมากันเลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ ถ้าใครชอบคลิปวิดีโอ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปวิดีโอต่อไปนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ มาดูวิดีโอกันเลยนะคะ